สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้จินนี่มีเมนูตำปูทะเลพี่น้องจ้า ตำปูกับหมึกเนาะพี่น้องจ้า ตำทะเลจ้า มื้อนี้กะผักกะบ่มีหยังหลายพี่น้องจ้า มีผักคะพี่น้องจ้า ผักชะอมบ้านเฮาเนาะจ้า แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีแตงกวาเนาะพี่น้องจ้า แตงกวาจินนี่ก็คือเห็นบ่น้อ จัดแหน่จักหน้อย แล้วก็มีมะเขือเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็มีแคบหมูกินแก้เผ็ดเนาะพี่น้อง กรอบๆ เลยเนาะจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินนำจินนี่เด้อ มาจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า ลุยแล้วพี่น้องจ้า หิวแฮง ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง อันนี้ชะอม อุ้ย งาม ไปเก็บอยู่สวน สวนหญ้าพี่น้องจ้า มีเส้นส้มตำแหน่เล็กน้อยเนาะพี่น้อง จินนี่เอาใส่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินนำจินนี่เด้อพี่น้อง ตำทะเลพี่น้องจ้า จินนี่ใส่หมึกกับปูเนาะพี่น้อง ปลาหมึกจ้ะ มื้อนี้กินผู้เดียวพี่น้องจ้า ชายเดียว ปู ปูสดดีเด้พี่น้องจ้า จินนี่ไปซื้ออันอยู่ตลาดทะเลเนาะพี่น้อง สดแฮง น้ำส้มตำที่เนี่ย น้ำปลาร้าก็นัวคัก มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อพี่น้อง เนื้อปู เปื้อนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ข้างบ้านพี่น้องจ๋าเบิ้ลรถ <laughs> มาเปิ้นหยังยามนี้นะพี่น้อง ปูพี่น้องจ๋า ขาใหญ่ๆ เนื้อหวานๆ พี่น้องจ๋า เนื้อหวานแฮง ผักสลัดใส่ เสียงรถแน่เด้อพี่น้องจ๋า กินอยู่หน้าบ้านเนาะจ้า ข้างทาง รถลาก็แล่นไปแล่นมาพี่น้องจ๋า ปูแหม เนื้อหวานแฮงพี่น้องจ๋า กินให้หมดพี่น้อง กำน้อยกำใหญ่ ซูซ่าแฮง สดใส ปลาหมึกพี่น้อง แคบหมูกรอบแฮง โอ้ ฝูงบินต่ำออกล่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำน้อยกำใหญ่เฮากินให้หมด เนื้อมันมี กำน้อยกำใหญ่มีหมดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นัวสม นัวน้ำมันแฮง น้ำส้มตำ ตุ้ยเอาจักหน่อยพี่น้อง ไหลๆ พี่น้องจ้า แมงวันแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายค่ะ กินไปไล่แมงวันไป ผักขาแม่สอน ถืกฝนนะพี่น้อง น้ำส้มตำ นัว มันเป็นแดกนัวค่ะ ปลาหมึกพี่น้อง ตุ้ยใส่เส้นตำบักหุ่งก่อน แมงวันพี่น้องเอ้ย ลองกำนี่ก่อนพี่น้อง กำใหญ่ค่ะ โอ้ เสียบมือแล้ว เสียบมือได้อยู่พี่น้องเอ้ย เนื้อหวานแฮง โอ้ กัดเลยพี่น้อง เนื้อหวานแฮง แมงวันกะตอมพี่น้องเอ้ย เนื้อมันพี่น้อง แน่นๆ เลย ดูดพร้อมพี่น้อง ตำเองเฮ็ดเองหมดเด้อพี่น้องจ๋า รสชาติที่เฮาต้องการเลยพี่น้อง ดูดกินให้หมดสุขาเลย อากาศอยากครึ้มแน่เลยพี่น้องจ๋า อยากมืดๆ แน่เนาะพี่น้อง แก้เผ็ดพี่น้อง โอ้ย เสียงหมาฮ้อง <laughs> เสียงหมาฮ้องพี่น้องจ๋า น้ำปลาแดก หนวดใหญ่ๆ เผ็ดสุดยอดเลยพี่น้อง แมงวัน ไหนแมงวันเลยพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง กำนี่ก็ยัง สะใจแฮง เผ็ดแฮงพี่น้องจ้า เมิดแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย จินนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินนี่เด้อจ้า กะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะพี่น้องจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมจินนี่พาเพลินนะพี่น้องจ้า แล้วก็ให้กำลังใจจินนี่มาตลอดนะพี่น้องจ้า คลิปนี้จินนี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ